ค่ะสวัสดีค่ะ พี่พีมเองนะคะ วันนี้เจอกันวันศุกร์นะคะ ก็อยากจะมาขอบคุณนะคะ ทุกๆ คนที่เคยติดตามพี่พิมพ์นะคะ ใน socialcam นะคะ ที่เป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้เล่นในการถ่ายคลิปวิดีโอต่างๆ นานานะคะ พี่พิมพ์ก็ใช้เวลาร่วมกัน 2 3 4 ปีแล้วนะคะ ในการเล่น socialcam ตรงนี้ก็ขอบคุณนะคะ ที่ตั้งแต่ผู้ติดตามคนแรกนะคะ จนถึงคนณปัจจุบันนี้คะมีผู้ติดตามทั้งหมด 135,000 แล้วก็ 500 something ตรงนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่สำคัญก็ขอบคุณมิสล็อกซี่นะคะ ที่คอยให้คำปรึกษาต่างๆ นานานะคะ ที่มีใครมาทำร้ายเรา ด่าว่าเอาเราใช้ชื่อเราใช้รูปเราในการทำโปรไฟล์ปลอมขึ้นมาตรงนี้นะคะ Thank you so much Loxy นะคะ You are the great one นะคะ for my consult นะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ปิดฉากกันแล้วกันนะคะ 10 ตุลาเออไม่ใช่ 10 ค่ะ เดือน 10 วันที่ 29 คือตุลาคม 29 ตุลาคมนี้นะคะ ก็จะปิดฉากลงอย่างเป็นทางการนะคะ Account ทุก Account ก็จะโดนปิดลงนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการปิดตำนาน socialcam นะคะ แล้วก็ socialcam ตรงนี้ก็ทำให้หลาย ๆ คนรู้จักพี่พีมนะคะ มันก็ไม่ได้โด่งดังอะไรมากนะคะ แต่เราก็หลาย ๆ คนก็รู้จักก็ทักทายในเจอในชีวิตจริงที่ไปเมืองไทยกันตรงนี้นะคะ ก็คือความรักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน แต่สุดท้ายก็เจอว่าเธอคือทุกอย่าง คือทุกอย่างไหมคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ก็ติดตามกันได้ที่ Facebook ของพี่พิมพ์นะคะ ก็คือ KAREN PEEM นั่นเองนะคะ หรือ Instagram ของพี่พิมพ์ก็ KAREN PEEM เช่นกันนะคะ โอเคนะคะ Love you guys ค่ะคำนี้คำติดปากหลาย ๆ คนนะคะ ก็เขาแชร์ประมาณล้านกว่าวิดีโอนะใน socialcam ตรงนี้นะคะ ก็ทุกอย่างมันก็ มีพบก็ต้องมีจากเนาะงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลานะคะ ตรงนี้แต่เราก็จะเก็บ memory ดีๆ กันไว้ตรงนี้นะคะ ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการ repost ทุกๆการกดไลค์นะคะ ทุกๆกำลังใจที่มีให้ KAREN PEEM ตรงนี้นะคะ ก็เราก็ติดตามกันต่อที่ Facebook นะคะ Love you ค่ะ เธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและขอคอยเธอมาแสนนาน แต่สุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จะมีทุกลมหายใจฉันจะมีค่ะ Love you guys บ๊ายบาย.